มาแล้วจ้า
ไปปะปะตะปะ
อย่าเพิ่ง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 กดอย่าเพิ่งกด
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า อย่าเพิ่งกดไปนึงไปนึงเช็คคนก่อนเช็คคนก่อนเช็คคนก่อนไปนึงถามก่อนคนนี้ใคร แป๊บแป๊บถามก่อนคนนี้ใครบ้าทำไมไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อเดียว
ผมติดมาครับ ผมติดมาด้วยครับ
เอ่อ
แล้วแล้วคุณอยากแจมไหมฮะ
อ่า
ชื่อหมีภูเปล่าท่านไอ
ชื่อประยุทธ์ครับ
วะอะ
ชื่อประยุทธ์ครับ
เออเออ
ชื่อประยุทธ์ครับ
เออเออ
เอ้ยเราเลิกเล่นกันไหมครับ เรากลัวโดนไปด้วยหมดเลย
เออ ปักออกออกออกจากเกมกัน
ใจเย็น
โอเคฮะทุกคนพร้อมกับความสยองขวัญหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อไม่ให้นั่นผมจะเปิด โอเคไม่เห็นน่ากลัวเลย
<laughs> โอเค
ใครเปิดเพลง
โอเค
โอเค โอเค
ไหน
ผมเตรียมตัวพร้อมปิดคอมหรือไม่ก็ alternate เอฟ สี่ ครับ
<laughs> โอเค
เฮ้ยใครเปิดใครเปิดก่อนใครเปิด
ท่าน คุณ
เริ่ม
ก่อน
คุณแหละคุณแหละ
เลย
คุณแหละ
แป๊บนึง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 แป๊บ
กูเหรอ
ใครใครใครว่าท่านไอซ์
นึงแป๊บนึง อ่ะมาผีหน้าไหนมา
ใครว่าท่านไอซ์เปิดก่อนกดหนึ่งครับ
โดนแน่
โอเค โอเค ผมก็ได้
เออจริงดิเงิน
ผมก็ได้ โอเคพร้อมพร้อมนะ
ไอ้กูมาแล้วมา
พร้อมนะ
กดเลย
กดเลย
กดเลยนี่
กดซี่
English กดสิ
กดซี่
กดสิ password อะไรอ่ะ
อะ English password ไม่รู้ ไม่รู้กด next อย่างเดียวผม
หนึ่งสองสามเมื่อกี้มันขึ้นอยู่
แต่ผมรู้ไง
อ๋อ ตั้งค่า
กดตัวอะไรเปิดอ่ะ
เอา เอา
ไอ้เงิน
เอา
ฮะ
เอาวัตเตอร์ เอาเข้าไม่ได้
One hour later.
พีซอะไรเนี่ย
คุณคุณต้องเลื่อนมาคุณคุณคุณต้องเลื่อนมาให้สุดอ่ะแล้วมันจะมีตรงนี้ขึ้นให้
ตรงตรงนี้ตรงไหนผมไม่เห็นหน้าคุณ ผมเห็นแต่หน้าของผม อะไรเนี่ย
แหมคุณคุณคุณกดเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาให้สุดอ่ะ
สุดใช่ไหมฮะ สุดแล้ว สุดแล้วครับสุดแล้ว
แล้วแล้วตรงนี้มันจะโผล่ขึ้นมา
โอโอเคฮะเพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็น
เนี่ยตรงนี้จะโผล่ขึ้นมา
เพิ่งเห็นนะ เพิ่งเห็น
นะมันมันต้องทำงั้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมผมเพิ่งสังเกตไงว่าตอนแรกมันไม่มี
โอ้โอเคได้คนหนึ่ง
อืม
อีกคนหนึ่ง
รออะไรคนหนึ่งกำลังมาเขาหลุด
รอไป ใครเปิดเอฟเฟกต์ทำไมต้องเปิด เปิดแก้เหงา
ไปแก้เงาใช่
เห็นเขาเปิดกู
เอาเอาไว้ดูทางเอาไว้ดูทาง
อ๋อ
อย่างเช่นทางข้างหน้าจะไกลหรือเปล่าอันนี้เอาไว้เปิดดู
อ๋อ อันนี้ก็อีกคนนึงอ่ะ
เห็นเขาเปิดกูเปิด
โอ้โห แก้เหงาป่ะเนี่ย หนังสือไม่เต็มเล่มครับ
ไม่อ่ะ
เห็นชิน
เอ่องั้น
มาแล้ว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 
ผม เปิด ประตูแล้วนะ
เอ่อใส่รหัส
มาแล้วครับมาแล้ว
ใส่รหัสของแต่ละคนล่ะ
ใส่รหัส
หนึ่ง สองสาม
ใช่ครับ
แล้วก็ enter โอเคครับ เรียบร้อยหนึ่งสองสามโอ้โอ้โคตรมืดสามสองหนึ่ง
สามสามสองหนึ่ง
รหัส สามสองหนึ่ง อ้าวอันนี้เปิดแล้วเหรอ อ้าวอ๋อต้องคือเราต้องใส่เองใช่ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ว้าย
โอ้ยไอ
อุ้ยโอ้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปรอก่อนรอกูก่อนรอรอกูก่อน
แป๊บนะ
เปิด
นี่แบบนี้ต้องใช้ตัวนี้
สรุปควรกลัวผี
โอ้ อย่างไกลเลย
ควรกลัวผีหรือกลัวคนดีอุ้ย
อู้หู
โอ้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 
ระวังตกเนอะ
โอ้ โอ้ยเฮ้ยเอาตกมีคนตกหนึ่งคน
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
มี
E B A C
มีคนตกหนึ่งคนครับ คนคนมีคนตกหนึ่งคน
S M B Q him
อ่าซ้าย ขวา
B Q D Q him
ต้องมาตรงนี้ต้องมาตรงนี้
รู้ได้ไงอ่ะ
เอ่อ B Q
ควรเชื่อดีไหมเนี่ยขวาร้ายซ้ายดี
ฉันไม่ได้ฆ่า
ขวาร้ายซ้ายดี
ฉันไม่ได้ฆ่า
ขวาและซ้ายเอาปี
เอา
A
ดี
เอ
อ๋อ่
อ
แล้วแต่มึงไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
เพราะผมเลือกทางนี้
เอาเชื่อใครดีวะเอาเอาผมไปทางนี้กันนะ
โอเคไม่ใช่ทางนั้น
มามามาเอา เอา
เห็นไหมกูบอก
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกกระตา
เฮ้ย
เฮ้ยทางไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยทางซ้าย
เฮ้ยสมิงโก
ซ้าย
มาทางตรงข้ามมาทางตรงข้ามมาทางตรงข้าม
ตรงข้าม
ขวา
เอ่ออ๋ออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าตรงข้ามมันสองตา
ซ้าย
ไป
มึงก็ดูตรงนี้ดิมึงดูกูไว้ดูกูไว้มึงดูกูไว้
ดูดูอยู่
ซ้ายขวาแล้วก็
ดูอยู่ดูอยู่ อ๋อ โอ้ย genius ว่ะ genius อ๋อ
อ้าวตรงเลยเหรอ
โคตร genius อ้าว มีคนหาย
อ้าวมีมีคนหลงทางมีคนหลงทิศ
ร้อยคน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 
เอ้ามีคนหาย อ๋อมาแล้ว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 
มีคนหลงทิศมีคนหลงทิศ
มีคนหาย เอ้าเดินตรงไม่ต้องเลี้ยวไอ้ตรงกลางอ่ะเดินตรงกลางเลย
เดินตรงกลางเดินตรงกลาง เดินตรงกลาง เนี่ยเห็นไหมตรงกลาง
เร็วมึงอยากให้เจ้ามันเมื่อยขา
<laughs> ชมบานด้วยขาตัวโคตรใหญ่เลย จอมบานเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
อะไรเนี่ย เฮ้ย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  วัตเตอร์ มันจะฟัก เอ่อแดงเหลืองอะไรอะ อะไรอะ
เฮ้ย
อ่าไม่ทันแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปแล้วไปแล้วหนีหนี โอ้ โหเกือบ
เฮ้ย
โอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหทาง
ทางหนึ่งพันกิโล
มาเราจอมันเปิดก่อนจอมันเปิดก่อน
ทางหนึ่งพันกิโล โอ้โอ้
กูเห็นหมดละ
เห็นอะไรเห็นอะไร
ฮัลโหล
เห็นอะไร
สมิงโก้พี่สมิงโก้
อุ้ย อุ้ย
ว่า
โอ้ยกระจกแตก
ว่าตามสเต็ปเดินกลับ
กระจกแตก เดินโอ้
โอ้ยเฮียวิ่งชาร์จหน้ากูเนี่ย
โอ้น่ากลัว
ว่าแล้วต้องเดินกลับเห็นไหม
น่ากลัวอะไรวะเนี่ย
ตามสเต็ปหนังผี
วิ่งอันนี้วิ่ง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 
วิ่ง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 เอาจอมันจอมันดำดิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมทางมันเลื่อนทางมันเลื่อนทางมันเลื่อน โอ้ยเกือบ
อุ้ยเหี้ย
ฮะโอ้โหตกใจกัน ตกใจกันใหญ่
ห้ามโดนห้ามโดนลูกตุ้มห้ามโดนลูกตุ้ม
ตกใจกันใหญ่ทางไหนวะเนี่ย
วาย
อะไร อุ้ยอุ้ย
ไอ้ไวรัสไวรัสโคโรนาไวรัสโคโรนา
โคโรนา
โกโรนา
โคโรนา โคโรนา
รอเลยคนรอคนรอคนรอคน
มาแล้ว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 
ตัวมาแล้วตัวมา
โคโรนา
อันนี้ห้ามโดนลูกตุ้มเหมือนเดิม
โอ้
โคโรนาโคโรนา
จอมมารสายนำทาง เอาวะเอาวะจอมมาร
ว่าแต่โกโรนานี่ไว้ทำอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดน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 อะไรวะ เฮียจอมมารแม่งเต็มทาง
ข้างข้างหลังตามมาอีกข้างข้างหลังตามมาอีกข้างหลังตามมาอีกข้างหลังตามมาอีก
ทันอยู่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 โอเค
เร็วเร็วมันตามมาแล้ว
มาเร็ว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 อ้าวอีกคนนึงหาย
โอ้ย รอแล้ว
อีกคนนึงหาย อีกคนนึงหาย
อีกอีกคนหนึ่งโดนอีกคนหนึ่งโดน
โอ้โหใครเปิดครับใครเปิดครับ
ไม่ใช่ผมนะ
มากูเปิด
เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งล็อกก่อนล็อกก่อน
อ้าวเขาเขาโดนจนเกม crash ละโอเครอไปกันเอาเขาเขาโดนเกม
อ้าว
crash ละ
อ้าว อ้าว
คอมคอมเขากากครับคอมคอมคอมเขากากมากเลย อู้
โอ้
เป็น
โอ้
เป็นอะไรที่ไม่น่าอยู่ซะเลยอะ
อะไรวะ
โอ้
นี่อะไรอะ
A
A B
B C
ห้า C D A B C
เท่ากับ อ๋อบวกบวกให้บวก
A B C เท่ากับ A ลบสาม
เออ คณิตศาสตร์
เอ่อบวกสอง เอ่อ แย่เม็ดละเอองั้นก็
เดา เดา A B C เท่ากับเท่าไหร่
นะ A B C A A B C เท่ากับ
ห้าไปลบกับสาย
นะ A A
ห้าลบกับ C
B ลบสาม
ห้าลบกับ C เหรอ C สอง
เดี๋ยวนะ
หนึ่ง
A A คือ
หนึ่ง
หกสอง
สามสามหก
ปึ๊บห้าบวกสองอ่ะเจ็ด
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดลบสาม
ห้า เจ็ด
อ๋อนี่คือรู้
B B B คือเจ็ด มันยังไง B คือเจ็ดเจ็ดแล้วก็ไปลบอีกสามเป็นสี่ อ่าสี่เจ็ด สี่เจ็ดแล้วก็ สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดสามหก น่าจีเนียส
โอ้ genius
ว้า โอ้โหอัจฉริยะเอ้า
โอ้ต่อไปต่อไป
ไอเนี่ยด่านเนี่ยด่าน
อะไร
ด่านเนี่ย
โอ้
โอ้โห
เนตรต้องเบิกเนตร
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิกเนตรเอง
อะไรเนี่ยอ่ะตาคุณเลยตาคุณเลยผมผมบอกคุณแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมเบิกเนตรเอง อ่ะ อย่าอย่าบังอย่าอย่าบังอย่าบังอย่าบัง
อย่าบังอย่าบังโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดู อ่ะซ้าย ขวากลางซ้ายกลางกลาง เออ
อ่าฮะ ต่อไประดับสอง
อ่าเดี๋ยวผมจะแบบ
หนึ่ง
ดูไปทีนิด
นี่
พิโซ
เดี๋ยวจำตำแหน่งทางนี้ฮะ
ขวากลางซ้ายขวา ไว้ผม เฮ้ยอันสุดท้ายน่าจะ
ต่อไปอิทาจิต่อ
น่า น่าจะเร็ว น่าจะเร็ว
ต่อไประดับอิทาจิต่อไประดับอิทาจิแล้ว
ยังไม่ถึงอันสุดท้าย
อิทาจิแล้วก็มาดาระไง
ยอมเฮ้ยเห็นได้ไง โอ้เร็วเกิน
ยังไม่หมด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 
เพราะอาจารย์คุณเองนะผมไม่เกี่ยวแล้ว โอ้โคตรไว
โอเค
คุณถอยก่อน
ห้องตาย เดี๋ยว โอ้ยังเห็นนะ เฮ้ย รู้ได้ไง
เนตรวงแหวนไง
โอ้โห
เนตรวงแหวนไง
เฮ้ยเกินเกิน โหดเกิน คนบ้านไหนมัน โอ้โหมันโหดเกิน คือ
เนตรวงแหวน
รู้ได้
กู
ไง
ไงอะ
สงสารโมมอนว่ะ
สงสารเหมือนกัน
โอ้ไม่ใช่เนตรวงแหวนเนี่ยเมื่อกี้
มึงดูท่านไอ ดูท่านไอกูด้วย
สงสารตัวเองก่อนเลยตอนเนี้ย
โห
โอ้โหอะไรวะ
เมื่อกี้ใครดูทันบ้าง
ใครมาเปิด มาเปิด
เมื่อเมื่อกี้ใครดูทันบ้าง
อะอะไรอะ เออดูดูทันแค่สองอันครับอันสองอัน
เมื่อกี้ใครดูบอลทันบ้าง
สองอันหลังผมดูไม่ออก โอ้โคตรไหว
บอกแล้วผมอ่ะเพิ่งมีเนตรวงแหวนไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
จอมมารจอมมารรอด้วยจอมมาร เราจะไม่หันหลัง เราจะไปเอา ชิบหายละ โอ้โอ้โอ้โห
ปิดประตูปิด
ปิดประตูปิดประตูโอ้ แป๊บหนึ่งนะที่แบบนี้มีลิฟต์ด้วยเหรอ เพิ่งรู้
นั่นสิ
ที่แบบนี้มีลิฟต์ด้วย
อ้าวแล้วจอมมาไหน
จอมมารอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่
ยืนอยู่เนี่ยโอ้โหแม่งตัวเต็มลิฟต์
อึดอัดจังวะ
บังเลย
ตัวเต็มลิฟต์อยู่เนี่ย โอ้
อึดอึดอุ้ย อึดอัดจังวะ
เออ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 
แต่แต่ เฮ้ย ขอจุ่มขอจุ่ม
โอ๊ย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 อะไรวะ
ขอจุ่มผมขอจุ่ม
เฮ้ย เฮ้ยเงียบไปแล้ว
ใครใครเปิดครับ
เงียบไปแล้วเปิดอะไรมีปุ่มให้เปิดด้วยเห
ใครเปิดครับ
โอ้
รอ
ชิด
รอ
ชิดกำแพงชิดกำแพงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ท่านไอ นำครับ
มาเปิด
แป๊บนึงนะ
โอ้เอฟเฟกต์ก็มา ท่านไอ
โอเค โอ้
อ้าว
แล้วก็ต้องเดินกลับไปแน่ๆ
ถอยหลัง
เดินกลับไปแน่
ท่านท่านไอถอยหลังท่านไอถอยหลัง แล้ว แล้วไงต่อ ว้าย
ๆแล้ว
อ้าย
ไงต่อ
ดีนะไม่ได้ตอนคืน เฮ้ย โอ้ finale
โอ้โห
finale เรามากันสี่
สุดแล้ว
เรามากันสี่แต่รอดแค่สาม
Nope.
โอ้
อีกคนหนึ่งคราชไปละแล้วจริงๆผมว่าผมมีเนตรวงแหวนนะ
คุณเป็นเนตรวงแหวนที่โคตรจะดีใจ โคตรดีเลยมองทันได้ไงตอนสุดท้ายอะ ฮะ
ท่านไอ้บัง
ฟังมิดเลย
ผมเก่งไงเฮ้ยเอาจริงผมมองเห็นนะผมมองเห็น
แล้วนะ
ท่านไอ้บังลิฟต์
เอ้ยมัน มันเปิดตรงไหนฮะเนี่ย อ๋อ โอ้ อันนี้ตั้งแต่แรกอันนี้ตั้งแต่แรกเดี๋ยวนะ
นี่คือ
ขอดูแต่แรก อ๋อ ตอนแรก
โอ้โอ้โอ้ดีดีดีโอ้โอ้
มากันสี่คน
โอ้โห
ทำ โอ้ท่านไอ <laughs> บังมิดเลย
ท่านไอ้บังลิฟต์
ดูดู
เพลงแบบโคตร
มีมีคนแก้ปริศนาไอ้นี่ในวงแหวนโอ้โห
ในวงแหวนคือคืออยากรู้อันที่สี่อ่ะคือมีใครมองเห็นบ้างอ่ะ
ผมเนี่ยคนหนึ่งละ
คุณเห็นได้ยังไงอันสุดท้ายอ่ะแบบปรึ๊บปรึ๊บกันเลย
คุณเห็นมองผมไหมอะอยู่อย่างเงี้ย
ผมไม่เห็น เห็นแต่หัวคุณอะเห็นแต่หัวคุณอะปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ
นี่แหละ
โห เอาจริงอะ สุดๆอะ ขอดูท้องฟ้าอันยามสุนทรี
ผมว่านะ ถ้ามันจะให้เราอยู่นานแบบนานๆแล้วแบบพอแบบถึงเวลาที่มันกำหนดแล้วมันแห้ไปอีกทีนี่มันจะฮามากเลยนะ
ก็ว่างั้นอ่ะอันนี้ผมเมื่อกี้ผมก็ลองนะผมลองนะ ว้าย